สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะเราก็คุยกันชิวๆแล้วกัน <laughs> เป็นเรื่องราวนะคะของดาราอาวุโสท่านหนึ่งก็เป็นดาราที่มีสถานะสูงมากนะคะในวงการบันเทิง ได้รับการนับถือนะคะยอมรับแล้วก็ในผลงานของเขาแล้วก็เรื่องราวของชีวิตส่วนตัวนิสัยอะไรเงี้ยนะคะคุณเหลียงเฉาเหว่ยนั่นเองก็เป็นคนที่มีนิสัยที่ดีนะคะแล้วก็มีเพื่อนฝูงอยู่มากมายในวงการบันเทิงค่ะแล้วก็เมนหลักนะคะสถานที่หลักก็คืออยู่ที่ฮ่องกงนั่นเองนะคะแล้วก็คนไทยรู้จักดีค่ะคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะคะก็นานมากๆแล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตำนานเลยค่ะของวงการบันเทิงนะคะจีนตอนนี้ต้องเรียกว่าจีนแล้วนะคะเพราะว่าฮ่องกงก็กลับไปอยู่ในการปกครองของประเทศจีนแล้วค่ะแล้วจากการปรากฏตัวของคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะคะบนหน้าจอโทรทัศน์ที่ไปตาม รายการวาไรตี้ต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทอล์กโชว์นะคะก็มีหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้โหคือหน้าตาแล้วก็บุคลิกก็ยังคงคล่องแคล่วนะคะไม่มีดูไม่ออกเลยว่ามีความเปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณเหลียงเฉาเหว่ยก็อายุมากแล้วนะคะเอาง่ายๆค่ะ แล้วก็เรื่องราวนะคะก็เป็นข่าวอยู่บน Sohu Entertainment ก็เพราะว่าการที่คุณเหลียงเฉาเหว่ยไปออกแบบวาไรตี้นี่แหละค่ะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวในสมัยที่เป็นวัยรุ่นนะคะเหมือนกับแชร์ประสบการณ์นั่นแหละแล้วก็รุ่นใหญ่แล้วนะคะคือในช่วงที่เป็นข่าวเรื่องของความรักก็มีโอ้ยดังไปกระฉ่อนทั่วเกาะฮ่องกงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความลับนะคะเขาก็พูดถึงกันแบบด้วยความเคารพและนับถือคือมันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วนะคะอย่างในรายการวาไรตี้รายการหนึ่งนะคะคุณเหลียงเฉาเหว่ยก็พูดประโยคขึ้นมาก็น่าสนใจมากๆเลยว่าบางครั้งเนี่ยคุณรักคนคนหนึ่งแต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คุณแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวด้วยนะคะพอประโยคนี้หลุดออกไปนะคะก็ผู้คนในวัยที่อยู่ในช่วงต้นๆของยุค 90 นะคะ ต่างก็เข้าใจแล้วก็ตีความไปว่าคุณเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยพูดถึงคุณจางม่านอี้นะคะเพราะว่าคุณจางม่านอี้กับคุณเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยทำงานร่วมกันในภาพยนตร์หลายๆเรื่องเลยค่ะแล้วก็มีชื่อเสียงแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือมีอะไรนะชีวประวัติของเฟยเจิ้งนะคะมี Fancy Years มี Heroes ค่ะซึ่งต้องถ่ายทำนะคะอยู่กับคุณจางม่านอี้เนี่ยอย่างหนึ่งเรื่องนะหนึ่งเรื่องอย่าง Fancy Years นะคะใช้เวลาถ่ายทำอยู่ร่วมกันน่ะ15 เดือนค่ะเพื่อถ่ายทำเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะแล้วทุกท่านลองคิดดูว่าเรื่องอื่นๆอีกล่ะพอเรา plus บวกบวกบวกไปนะคะระยะเวลาที่พวกเขาสองคนต้องแบบได้ปฏิสัมพันธ์กันเจอกันอยู่ทุกวันทุกวันนะคะมันก็ย่อมเกิดขึ้นมาเป็นความรักนั่นเองค่ะ ความหวานมันก็มีหลุดออกมานอกจอด้วยนะคะ ก็เป็นที่วิดวิวกันนะคะสำหรับ <laughs> วัยรุ่นในสมัยนั้นค่ะ จากนั้นนะคะก็มีคำถามเอ๊ะแล้วทำไมล่ะคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะ ซึ่งเคยชอบคุณจางม่านอี้มากๆเลย แต่ว่าในที่สุดก็แต่งงานกับคุณหลิวเจียหลิงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็รุ่นใหญ่อธิบายเองเช่นเดียวกันนะคะ คุณเหลียงเฉาเหว่ยก็มีความรู้สึกว่าภูมิหลังของครอบครัวของเขานะคะ เป็นคนที่พ่อแม่คือเลิกกันแยกทางกันแล้ว คุณพ่อของคุณเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยก็คือเป็นคนที่ติดเหล้ามากๆ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กมานะคะ เส้นความรู้สึกในจิตใจมันเหมือนมีปมอยู่เขาเป็นคนเซนซิทีฟมากแล้วก็มีความเปราะบางทางด้านอารมณ์มากเลยนะคะ เขามีความหวาดกลัวทางสังคมไม่ชอบออกโซเชียลไม่ชอบไปไหนเลยค่ะ คือเขาจะมีความกังวลเป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับว่าเวลาที่เขาออกไปปรากฏตัว คือเหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางให้ทุกคนมาลุมสนใจอย่างเงี้ย คือเขาจะมีความหวาดกลัวมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงออกและการสื่อสารกับผู้อื่นของคุณเหลียงเฉาเหว่ยมักจะไม่ดี เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็มีความหวาดกลัวนั่นเอง เขาจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับตัวเขาเองนะคะ ก็คือการที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ ในกลุ่มสังคมต่างๆ แต่ว่าคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยเป็นคนที่ตรงกันข้ามค่ะ คุณหลิวเจียหลิงเป็นคนที่เต็มไปด้วย ความมั่นคงนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคง มีชีวิตชีวาทางอารมณ์มากๆเลยค่ะ ก็ทำให้คุณเหลียงเฉาเหว่ยมีความชื่นชมนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ความอบอุ่นความมั่นคงเนี่ยในจิตใจของคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยได้แผ่ออกมาถึงคุณเหลียงเฉาเหว่ยด้วย ก็คือเหมือนกับว่าจับมือเขาให้ออกมาเผชิญกับสังคมได้อย่างมั่นใจนั่นเองค่ะและทุกครั้งที่เขาจมดิ่งเข้าไปในบทละครที่มันลึกเกินไปนะคะ ในช่วงบทที่มันเศร้าหรืออะไรเงี้ย เขาไม่สามารถที่จะดึงตัวเองออกมาจากละครได้หรือบทจากภาพยนตร์ได้นะคะ แต่ว่าเพียงแค่เขาคิดถึงคุณหลิวเจียหลิงเนี่ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขามีเนี่ย มันหายไปเป็นปกติเลยนะคะ แล้วยิ่งคุณหลิวเจียหลิงปรากฏตัวมาให้เขาเห็นนะคะ คุณเหลียงเฉาเหว่ยพูดแบบโอ้ยโรแมนติกมากเลยค่ะ ก็คือทำให้เขานะคะไม่กลัวอะไรเลย นี่ก็ดีนะคะ ก็เหมือนเป็นคู่ที่คอย support นะคะ สนับสนุนแล้วก็ดูแลในเรื่องความรู้สึกของกันและกันค่ะ เพราะฉะนั้นคือคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะคะ เขาก็ให้คำนิยามของนิสัยของตัวเองว่าเขาเป็นคนเก็บตัวมากเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความหวาดกลัวขี้ขลาดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องแบบ ความมั่นคงทางด้านจิตใจเป็นสิ่งที่เขาต้องการค่ะ นอกจากนี้นะคะ จากการที่ได้ยินคำสัมภาษณ์แบบนี้จากคุณเหลียงเฉาเหว่ยก็ทำให้ทุกคนนะคะ ก็ปลื้มคุณหลิวเจียหลิงเข้าไปอีกที่ว่าเธอมีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ นอกจากที่เธอสามารถจะคุ้มกันตัวเองได้แล้วในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย เธอยังช่วยคุ้มกันนะคะ ดาราที่ทุกท่านเป็นที่ชื่นชอบอย่างคุณเหลียงเฉาเหว่ยด้วยนะคะ เหมือนกับ <laughs> เป็นโล่ป้องกันลมแล้วก็ฝนทางด้านอารมณ์ให้กับ ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นที่รักของคนทั้งเกาะฮ่องกงเลยเอาง่ายๆค่ะ คุณหลิวเจียหลิงนะคะ ก็เคยบ่นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเหลียงเฉาเหว่ยเช่นเดียวกันเมื่อตอนที่เข้าร่วมรายการวาไรตี้นะคะ คือถ้าคุณเหลียงเฉาเหว่ยเขาตัดสินใจนะคะ เขาก็คือลากกระเป๋ามาเลยค่ะ โดยที่ว่าณตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจกระบวนการหรือพิธีการใดๆว่าทั้งสองคนจะต้องแต่งงานกันก่อนหรืออย่างไรนะคะ บรรยากาศนะคะในรายการวาไรตี้ที่แบบว่า <laughs> ถูกสัมภาษณ์เนี่ยก็ถ่ายทอดออกมาทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าคือไม่ว่าจะเป็นคุณเหลียงเฉาเหว่ยหรือว่าจะเป็นคุณหลิวเจียหลิงนะคะ พวกเขาต่างก็มีความสุขแล้วก็สนุกไปกับชีวิตอย่างสมบูรณ์ทีเดียวค่ะสำหรับชีวิตนะคะของคุณเหลียงเฉาเหว่ยแล้วก็คุณหลิวเจียหลิงนั้นนะคะ ก็คือสะดวกสบายแล้วก็มีความสมบูรณ์มาหลายๆปีแล้วล่ะ ยังไงก็ตามนะคะ คือจิตวิญญาณที่พวกเขาร่วมกันดูแลรักษาเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขามีความรู้สึกที่ยังอ่อนเยาว์อยู่ได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีคุณหลิวเจียหลิงที่คอยอยู่ปกป้องเขาจากพายุทางอารมณ์แล้วก็ฝนนะคะ คือ เอาง่ายๆว่าคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ได้รับคำชมว่ามีความฉลาดมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความเท่าทันนะคะกับโลกปัจจุบันมากกว่าคุณเหลียงเฉาเหว่ยมากๆ คุณเหลียงเฉาเหว่ยเขาเป็นคนเก็บตัวเขาจะเหมือนกับ innocent นะคะ ไม่ว่าจะโตมาจนถึงวัยนี้แล้วก็บางครั้ง <laughs> คุณหลิวเจียหลิงก็ยังบอกว่าความไม่รู้จากโลกของเขาก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับคุณเหลียงเฉาเหว่ยค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่คนหนึ่งเสริมนะคะ ให้กับอีกส่วนหนึ่งที่อีกคนหนึ่งขาดไปนะคะ แล้วก็คุณหลิวเจียหลิงก็มีการพูดด้วยว่าด้วยความที่เธอนะคะเข้าใจบุคลิกภาพแล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยก็ทำให้เธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับความเฉยเมยของคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะคะส่วนคุณเหลียงเฉาเหว่ยนั้นนะคะ ด้วยความรักแล้วก็ความเข้าใจคุณหลิวเจียหลิงเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็มีความเรียกได้ว่าอดทนได้เป็นพิเศษต่อความตั้งใจของคุณหลิวเจียหลิงที่จะมาจัดระเบียบให้กับชีวิตของคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะคะ หวานก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านก็คงเข้าใจความหมายแฝงที่อยู่ในประโยคนะคะ เพราะว่า <laughs> ผู้หญิงก็มักจะแบบว่าจัดการโน่นนี่นั่นให้ใช่ไหมคะ แล้วบอกว่าอยู่ต้องเดินไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคู่นี้นะคะคุณหลิวเจียหลิงแล้วก็คุณเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยความรักที่พวกเราได้เห็นพวกเขาตามสื่อแล้วก็ตามโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็คือมีความหวานกันมากเลยถึงแม้ว่าสองคนนี้นะคะจะมีบุคลิกภาพที่ แตกต่างกันมากๆ และแต่ละคนก็มีข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ แต่อย่างไรค่ะ แต่ละฝ่ายก็เติมเต็มซึ่งกันและกันจนกลายเป็นถ้าอยู่เป็นคู่แล้วก็คือมีความสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ก็ชีวิตของพวกเขานะตอนนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่าจากคนที่มีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยของสองคนสามารถอยู่ด้วยกันได้ ก็ถือได้ว่าคู่นี้เป็นตัวอย่างที่แบบเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับกันและกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็สรุปประเด็นนี้ได้ว่าคุณเหลียงเฉาเหว่ยนะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตจะเคยชอบคุณจางม่านอี้มามากก็ตามนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็สามารถปล่อยวางความรักณจุดนั้นลงได้ค่ะ ก็ให้มันอยู่แค่เป็นเรื่องราวของบนหน้าจอเท่านั้นนะคะ แล้วในที่สุดชีวิตจริงเขาก็มีคู่ที่เหมาะกับเขาที่สุดนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ทุกคนก็มีคู่ที่เหมาะกับตัวเองที่สุดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจางม่านอี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วใครทันบ้างคะ รุ่นที่แบบว่าทันผลงานของคุณเหลียงเฉาเหว่ยแล้วก็คุณหลิวเจียหลิงในช่วงที่รุ่งมากๆเลยนะคะ บนเกาะฮ่องกงค่ะ คอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้นะคะ ว่าจำพวกเขาได้ในเรื่องอะไรค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ